สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูป๊อปจะพาทำแบบฝึกหัดที่ 2.23 นั่นเอง วันนี้เราจะมาทำโจทย์ปัญหาการลบกัน โจทย์ปัญหาการลบกลับมาอีกแล้ว เมื่อเทอมที่แล้วเราเรียนโจทย์ปัญหาการบวกไปแล้วใช่ไหมลูก วันนี้เราจะมาเรียนโจทย์ปัญหาการลบนั่นเอง เดี๋ยวครูป๊อปจะอ่านโจทย์ให้ฟังนะคะ โจทย์ข้อแรกเขาบอกว่ามาลิน คนชื่อมาลินนะลูกมาลินมีลูกโป่ง10ลูก แตกไป6ลูก เหลือลูกโป่งกี่ลูกอ้าวมาลินมีลูกโป่ง10ลูกแตกไปกี่ลูกนะ6ลูกคำถามคือเหลือลูกโป่งกี่ลูกตรงนี้คือประโยคคำถามใช่ไหมลูก แล้วเขาก็ทวนให้ว่าโจทย์ถามหาอะไร โจทย์ถามหาอะไร ก็คือโจทย์ถามอะไรนี่บรรทัดนี้เลยเหลือลูกโป่งกี่ลูกเขาก็เอามาเขียนใช่ไหมคะนี่เหลือลูกโป่งกี่ลูก ส่วนต่อไป เขาถามว่าแล้วโจทย์บอกอะไรมาบ้างล่ะโจทย์บอกอะไรก็คือส่วนที่เหลือจากโจทย์ถามใช่ไหมคะก็คือทั้งหมดเลยเหมือนเราทำเหมือนกับที่เราทำโจทย์ปัญหาการบวกเลยลูก ก็คือ เราก็ลอกส่วนที่เหลือทั้งหมดเนี่ย เอามาเติม ในส่วนที่ โจทย์บอกนั่นเองก็คือข้อมูลทั้งหมดที่โจทย์บอกมา ว่าตอนแรกมีเท่าไหร่แล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่สิ่งที่โจทย์บอกมาก็คือมาลินมีลูกโป่ง10ลูกแตกไป6ลูกนั่นเอง แล้วเรามีหน้าที่ทำอะไร เขาให้เราเขียนประโยคสัญลักษณ์ค่ะให้เราตอบเป็นประโยคสัญลักษณ์ว่าเราจะหาคำตอบข้อนี้ยังไงเอามาทำอะไรกันดีเอามาบวกหรือเอามาลบกันถึงจะรู้ คำตอบที่ถูกต้อง โจทย์เขาบอกว่าตอนแรกมีลูกโป่ง10ลูกนะแต่แตกไป6ลูกนะถามว่าแล้วเราเหลือลูกโป่งกี่ลูกคล้ายๆกับว่าเรามีตังค์10บาทนะเราซื้อขนมไป6บาทแล้วเราจะเหลือตังค์กี่บาท เราต้องเอา10กับ6มาทำอะไรกันล่ะคะลูกบวกหรือลบคะ ถ้าเอามาบวกกันแปลว่าเราจะมีเพิ่มขึ้นใช่ไหม แต่ลูกโป่งอ่ะมันแตกไปแปลว่ามันต้องลดลงแน่ๆเพราะฉะนั้นต้องเอามา ลบกันใช่ค่ะต้องเอามาลบกันเพราะฉะนั้น โอ้ใหญ่มากแป๊บนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เอา10ทำอะไรกับ6นะลูกลบ6นั่นเองประโยคสัญลักษณ์ต้องเขียนด้วยว่ามันเท่ากับเท่าไหร่อย่าลืมนะกฎของการลบเราจะเอาเลขมากลบเลขน้อยเสมอเราก็เลยเอา10ไปลบกับ6ใช่ไหมคะ10ลบ6เหลือเท่าไหร่ลูก10ลบ6เหลือ 4นั่นเอง เรียบร้อยอ้าวและ บรรทัดสุดท้ายต่ออบตอบเขาให้ยืนยันคำตอบว่า เหลือลูกโป่งจุดๆลูก เพราะฉะนั้นเอายืนยันคำตอบสิคำตอบข้อนี้คือ อะไรคะ4นั่นเองเอาเขียน4อีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้ว1ข้อ ง่ายไหม ลองทำดูนะคะ ถ้าใครเขียนไม่ทันก็หยุดวิดีโอไว้นะลูกเดี๋ยวครูป๊อปจะไปข้อต่อไปแล้วนะ อ้าวข้อที่2ข้อที่2อ่านโจทย์เดี๋ยวครูป๊อปอ่านโจทย์ให้ฟัง มีตุ๊กตาหมี8ตัว ตุ๊กตากระต่าย4ตัว คำถามคือมีตุ๊กตาหมีมากกว่าตุ๊กตากระต่ายกี่ตัวเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เขาบอกว่ามีตุ๊กตาเป็นลูกหมีเนี่ย8ตัวตุ๊กตากระต่าย4ตัว คำถามคือมีหมีมากกว่าตุ๊กตากระต่ายกี่ตัว มากกว่าเท่าไหร่นั่นเองอ้าวเราเจออย่างนี้อีกแล้วมากกว่าเท่าไหร่คือการหาส่วนต่างนั่นเองหาส่วนต่างต้องเอามาทำอะไรกันลูกบวกหรือลบคะ มีมากกว่าเท่าไหร่ก็เหมือนกับการที่เขาถามว่า8เนี่ยมากกว่า4อยู่เท่าไหร่นั่นเองใช่ไหม8มากกว่า4อยู่เท่าไหร่เอามาทำอะไรกันลูก บวกหรือลบ เอามา ลบถูกต้องเพราะอันนี้เป็น โจทย์ปัญหาการลบนั่นเองแต่ข้อนี้เขาไม่ได้ให้เขียนแค่ประโยคสัญลักษณ์อย่างเดียวแล้วเขาให้เขียนด้วยว่า ให้หนูแยกด้วยว่าโจทย์ถามหาอะไร เหมือนกับโจทย์ปัญหาการบวกที่เราเคยทำเลยเราต้องลอกมาว่าส่วนไหนคือส่วนที่โจทย์ถามใช่ไหมลูก ส่วนที่โจทย์ถามเริ่มตั้งแต่ตรงไหนล่ะ เริ่มตั้งแต่ตรงไหนวะ นี่เอาครูป๊อปเฉลย สิ่งที่โจทย์ถามตั้งแต่ตรงนี้เลยมีตุ๊กตาหมี มีตุ๊กตาหมีมากกว่าตุ๊กตากระต่ายกี่ตัวหนูก็ทำการทำไง ลอกลงมาเลยค่ะ ลอกที่ครูป๊อปขีดเส้นใต้สีเขียวลงมาในบรรทัดนี้เลย นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามใช่ไหมต่อไปโจทย์บอกอะไร โจทย์บอกก็คือส่วนที่เหลือเลยใช่ไหมลูกส่วนที่อยู่นอกเหนือจาก สิ่งที่โจทย์ถามก็คือตรงนี้ก็คือข้อสิ่งที่โจทย์บอกคือสิ่งที่โจทย์ให้ข้อมูลมาโจทย์ให้ข้อมูลมาว่ามีตุ๊กตาหมี8ตัวนะตุ๊กตากระต่าย4ตัวนะเราก็เอามาเติมใน บรรทัดที่เขาถามว่าโจทย์บอกอะไรมาบ้างนี่คือข้อมูลที่โจทย์บอกมา ซึ่งเราไม่ต้องเขียนเขาเขียนมาให้แล้วต่อไปเขาให้เขียนประโยคสัญลักษณ์ ประโยคสัญลักษณ์เมื่อกี้เราได้ว่าเอามาลบกันใช่ไหมคะอ้าวประโยคสัญลักษณ์เขียนว่าไงคะเอาอะไรลบอะไรดี เอาตัวมากลบตัวน้อยเพราะฉะนั้นเขียนว่า8 ลบ 4เท่ากับเท่าไหร่คะ8 ลบ 4ชูมือขึ้นมา8นิ้วลบออกไป4นิ้ว เหลือ4นั่นเอง และบรรทัดสุดท้ายให้ยืนยันคำตอบค่ะมีตุ๊กตาหมีมากกว่าตุ๊กตากระต่ายจุดจุดจุดตัวอ้าวยืนยันคำตอบพร้อมกันคำตอบคือ4นั่นเองอ้าวมีหมีมากกว่าตุ๊กตากระต่าย4ตัว ทำการลอกให้เรียบร้อยใครไม่ทันหยุดวิดีโอไว้นะลูกเขียนเสร็จแล้วค่อยดูต่อ โอเค อุปไปข้อที่3แล้ว ข้อที่3อ้าวโจทย์เขาบอกว่าในห้องมีนักเรียนทั้งหมด9คน เป็นนักเรียนหญิง3คน คำถามคือเป็นนักเรียนชายกี่คนอ้าวโจทย์ให้ข้อมูลมาว่ามีนักเรียนทั้งหมด9คนนะแล้วก็เป็นนักเรียนหญิงไป3คนและ คำถามคือแล้วที่เหลือเนี่ยเป็นนักเรียนชายกี่คนใช่ไหมคะทีนี้เขาให้หนูทำหมดเลยให้หนูตอบว่าโจทย์ถามอะไรเอาโจทย์ถามหาอะไร โจทย์ถามว่า เป็นนักเรียนชายกี่คนใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้นทำไงหนูก็ทำการลอกอันนี้ ลงมาในบรรทัดนี้เลยเป็นนักเรียนชายกี่คน เดี๋ยวค่อยเขียนเนาะเดี๋ยวครูป๊อปอธิบายเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยหยุดวิดีโอเขียนนะลูกเนาะอ้าวโจทย์บอกอะไรโจทย์บอกอะไรมาเหมือนเดิมโจทย์บอกก็คือข้อมูลที่เขาให้มา หรือง่ายๆเลยก็คือส่วนที่เหลือจากสิ่งที่โจทย์ถามก็คือทั้งหมดนั่นแหละจาก สิ่งที่โจทย์ถามก็คือตรงนี้หมดเลยให้หนูทำไงลอกมาใส่ในบรรทัดนี้ในบรรทัดที่เขาถามหาว่าโจทย์ถามโจทย์บอกอะไรมาบ้างใช่ไหมคะโจทย์ก็บอกว่าในห้องนะมีนักเรียน9คนเป็นนักเรียนหญิง3คนอันนี้คือข้อมูลที่โจทย์บอกมา และ จุดไคลแม็กซ์จุดพีคของโจทย์นี้สิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดคือประโยคสัญลักษณ์นั่นเองประโยคสัญลักษณ์คือการแสดงวิธีหาคำตอบนั่นแหละว่าเรามาทำอะไรกันเราถึงจะได้คำตอบใช่ไหมคะ จุดไคลแม็กซ์ทำยังไงข้อนี้บางคนอาจจะงงว่าอ้าวเอามาทำอะไรกันดีนะ ลองฟังดีๆนะสมมุติว่า ในห้องห้องนึงเนี่ยจะต้องประกอบไปด้วยนักเรียนหญิงและนักเรียนชายใช่ไหมลูกถ้าเรา ลองเอาไปอิงกับแผนภาพส่วนย่อยส่วนรวมล่ะ มันจะง่ายขึ้นไหมส่วนย่อยส่วนที่1บวกส่วนย่อยส่วนที่2ได้ส่วนรวม ดูดีๆนะ สมมุติว่าส่วนรวมเนี่ยก้อนเนี้ยเป็นจำนวนนักเรียนทั้งหมดในห้อง ดูสิ่งที่เขาให้มาโจทย์บอกว่าทั้งห้องเนี่ยมีนักเรียนทั้งหมด9คน เพราะฉะนั้นเราเอา9มาใส่ในส่วนรวมเลย เอา9มาใส่ในส่วนรวม แล้วเขาก็บอกมาว่ามีนักเรียนหญิง3คนนะอ้าวให้นักเรียนหญิงเป็นส่วนย่อยส่วนที่1แล้วกัน คำถามคือเป็นนักเรียนชายกี่คน เราก็ทำการหาในส่วนย่อยส่วนที่2ใช่ไหมลูก อ้าวเข้าแก๊ปเดิม เราทำได้แน่นอนทำไงเราถึงจะรู้คำตอบในช่องว่างนี้คะ เอา9มาทำอะไรกับ3ลูก เอา9มาลบกับ3เอา9ลบ3จัดการเลย9ลบ3ใช่ไหมเอา9ลบ3เท่ากับเท่าไหร่ลูก ชูขึ้นมา9นิ้วหักออกไป3นิ้ว นับนิ้วที่เหลือสิ6นั่นเอง และยืนยันคำตอบสุดท้ายตอบตบรรทัดสุดท้ายเป็นนักเรียนชายจุดๆๆคน เพราะฉะนั้นเราต้อง เติมเลขอะไร เลข6นั่นเอง เสร็จแล้ว ลองทำดู หยุดวิดีโอแล้วก็เขียนให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ โอเค